ประวัติผู้รับการประเมิน นางสาวอัญรินทร์ ฉัตรโชติวรกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนนันทบุรีวิทยา ในพระบรมราชานุเคราะห์
1. รูปแบบการบริหารจัดการการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ สพม.น่าน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการ ข้าพเจ้ามีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการแก้ไขปัญหามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร นำผลการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา 2. ด้านบริหารการศึกษา ข้าพเจ้ามีการพัฒนาคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 3. การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน ตามแผนปฏิบัติการของสพฐ หรือ สพม.น่าน ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร มีการพัฒนานวัตกรรม และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชน ข้าพเจ้าสร้างเครือข่ายความรู้ร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าวิเคราะห์ตนเองเกี่ยวกับปัญหาและความต้องการในการได้รับการพัฒนา และเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง นำผลการพัฒนาไปพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 ตอน 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง รูปแบบการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนให้มีทักษะในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทักษะการประกอบอาชีพบนวัฒนธรรมวิถีน่าน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะ มีทักษะที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพ 2. เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกคน 3. ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการ ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการพัฒนางานตามประเด็นท้าทาย 1. ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมสมรรถนะด้านทักษะในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ผู้เรียนมีทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถนำไปสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัวในอนาคตได้ 3. ผู้เรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรม ประเพณี ท้องถิ่นวิถีน่าน 4. ครูสามารถจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะด้านทักษะในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพ 5. สถานศึกษามีนวัตกรรมในการบริหารจัดการ มีผลงานเป็นที่ยอมรับ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน 4 นโยบาย 10 จุดเน้น องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ข้าพเจ้ายึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3. ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ 4. ข้าพเจ้ามีการแสดงออก กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม 5. ข้าพเจ้ามีจิตอาสา จิตสาธารณะ คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวม 6. ข้าพเจ้ามุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ 7. ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ 8. ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี 9. ข้าพเจ้ามีวินัยและรักษาวินัยโดยเคร่งครัด 10. ข้าพเจ้ายึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ผลงานดีเด่นที่แสดงได้ว่าเป็นผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงาน 2.1 ผลการดำเนินงานดีเด่นระดับนานาชาติ ระดับชาติ การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะประเภททีม 5 คน เพชรสรภัญญ์ ประจำปี พ.ศ. 2566 ผลงานดีเด่นที่แสดงได้ว่าเป็นผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงาน 2.2 ผลการดำเนินงานดีเด่นระดับภาค การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค 5 ครั้งที่ 39 แม่ฮ่องสอนเกม 2023 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนนันทบุรีวิทยา ในพระบรมราชานุเคราะห์ เป็นโรงเรียนหอพักนอน มีจำนวนนักเรียนหอพักทั้งสิ้น 228 คน